เฮ้ยร้านดีมากเลยอะเมื่อกี้ก็คือสั่งวากิวก็คือไม่ได้ดูราคาเลยอะวัดใจมากเลยอะเฮ้ยอันนี้คือเนื้ออะไรอะ
นี่ไง
อืม อืม ดี
เอาไปไหมเอาไปก้อนเลยไหม
เอามาทั้งจานเลยได้ไหม
ได้แลกกันปะล่ะ
So casually keep diving into concrete. So bittersweet. Huh?
สวัสดีค่ะทุกคน เราไม่รู้ทำไมว่าเราชอบเปิดคลิปแบบตอนเดินแบบนี้เหมือนกันเนาะหรือว่าตอนนั่งรถ <laughs> ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินแบบสเต็กนะคะในเมือง เป็นมื้อพิเศษก็คือ เป็น birthday dinner นะคะ แต่ว่ามันก็ late มา ประมาณ สามสี่ วันแล้ว นั่นนะคะคือร้านเป้าหมายของเรา
เอาเลยไหม
Adela Bianchi, Anita Born.
ดูโต๊ะของเราสิ private มากเลย
ตอนนั้นนั่งตรงนี้
เฮ้ยร้านดีมากเลยอะ ลุควันนี้นะคะ เราก็มาแบบ ชอบทรงผมมากเลย เหมือนทรงผมสมัยตอนเด็กๆอะ แบบ แม่พาไปเต้นใช่ไหม เราต้องไปทำผมที่ร้านอะ แล้วเขาก็จะยีผมเราฟูๆอะ ยุคอะไรไม่รู้ ยุคเก้าศูนย์ยุคอะไรไม่รู้
ก็ช่วงนั้นๆที่แบบ
เขาก็เสิร์ฟมาแบบให้กินกินเล่นก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูของเขา เป็น สเต็กนะคะร้านนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากินอะไร
อยู่ใช่ไหม
อือฮึ
ชาโตบริออง
อันนี้เป็นเครื่องดื่มเหมือน special ของอันนี้ เป็น spicy อะไรสักอย่าง
Spicy ginger
Sindron spicy ginger เวลาสั่งอาหารเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดเมนูนะคะ เขาจะได้รู้ว่า
อ่าโอ เค
Allgemein äh, kräftig als Frucht. Wir haben
อื้อหือ ร้านเขาดูดีมากเลยอะ เมื่อกี้ก็คือสั่งวากิวก็คือไม่ได้ดูราคาเลยอะ วัดใจมากเลยอะ เท่าไหร่อะ กี่กรัมอะ
สองร้อย โทรศัพท์กูอยู่ไหนเอาอยู่นู่น
ดีมาก เฮ้ยอันนี้คือเนื้ออะไรอะ
เนื้อไง
อืม
เป็นไง
มันมีเพสโต้ของโปรดเราเลยอ่ะ
ใช่ปะ
อืม อร่อยมาก แล้วก็มีเหมือนแบบครูตอง ครูชอนข้างบน
ใช่
อันนี้คือฟัวกรานะคะ กับมันเหมือนเป็นข้างบนเป็นอะไรอ่ะ เหมือน onion หรืออะไร มันคืออะไร
อืม radish
radish ข้างบนมันคือ radish นะ
อืมนี่อะไรวะ
ทุกคนอันนี้เขาเหมือนแบบ เอาผักมาทำเป็นไอติมอ่ะ มันมีความเย็นๆอ่ะ มัน fresh มาก มันอร่อยทุกองค์ประกอบจริงๆอ่ะ คือทุกอย่างอ่ะที่เขาทำแบบ ดิ มัน มันเหมือนทุกองค์ประกอบอ่ะ มันเข้ากันหมดเลยเว้ย
วากิวเป็นไง เนี่ยวากิว
อืม วากิวคือแบบดีมากแบบไม่คาวเลยอะแล้วกินแล้วกินกับ radish หวานๆคือมันตัดเลี่ยนแบบดีมากทุกคน คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือ วิลาโนวา beef
ribeye ก็พอแล้ว
วิลาโนวา ribeye ค่ะ
อันนี้ของเราเป็นวากิวนะคะ โอ้ oh my god อืม ดีมาก
วีไอ
เป็นเนื้อแบบ
วิลาโนวา
ribeye
ribeye
โอ้โหวีลาโนวา ribeye อะค่ะชื่อยาวมากของเฟรมนะเดี๋ยวกินนะ มากเลย
มาวิ
อื้อหือ เดี๋ยวเรามาชิมเฟรนช์ฟรายบ้างดีกว่า ของเรามันเป็นเฟรนช์ฟรายกับเหมือน truffle oil นะคะ มันหอมแบบทรัฟเฟิลเบาๆมันดี แต่งหน้าก็คือไม่ได้สอนแต่งแล้วนะ ไม่เคยได้ทำอ่ะ beauty อ่ะ เป็น food อ่ะ
ดับแล้ว
Thank you ว้าว นี่นะคะเค้กโอ้ยขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ เป็นอะไรชีสเค้กวะ แล้วสั่งมาถูกด้วยนะ
สั่งอะไรก็ได้เขามาทำให้มาหมดอะ
อ้าวเหรอเออดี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 อ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เป็นซอร์เบต์ครับแล้วก็เป็นอันนี้ก็เลือกมาเป็นโปรเซโกนะครับ
ไอติมอ่ะนะใส่โปรเซโก้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
อุ้ยสวยมากนี่นะคะ เขาทำมาน่ารักมากตอนแรกมีพลุพลุไปไหน เออ ดับไปแล้ว นี่ชีสเค้กของเขานะคะ มากับซอส มันคือซอสอะไรอะราสเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ มันตัดกับชีสเค้กดีนะ แต่ของเบบี้อร่อยอะ ไอติม
โซ ก็ไอติม fruit ไงซอร์เบต์
อันนี้คืออะไรนะ โปรเซโกโปรเซโกทำเป็นไอติม อืม ดี สดชื่นมาก
เอาไปไหมเอาไปก้อนเลยไหม
เอามาทั้งจานเลยได้ไหม
ได้แลกกันปะล่ะ
แลกจริงเหรอ อุ๊ยเขาแลกว่ะ
แลกครับแลก
เธอแลกก่อนสลับก่อน เลี่ยน เมาเมา ตอนนี้อิ่มมากนะทุกคน แบบโอ๊ยฟู ตอนนี้นะคะประมาณเก้าองศา โอเคนะ แบบไม่หนาวแบบทรมานกำลังดีแบบสบายๆ สภาพฉันก็คือ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ไปแล้วรถทรัม โอ้วัน วันนี้อาหารอร่อยมาก กินจนแบบ พุงแตกแล้ว สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็บล็อกหน้าจะพาไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย